สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับจินนี่อีกเช่นเคยนะคะ เรามาอัปเดตแนวโน้มราคาทองคำในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ล่าสุดราคาทองคำปรับตัวจนผ่าน สองพันเก้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้ว โดยได้แรงหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย หลังทรัมป์ลงนามปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบังคับใช้ภาษีนำเข้าจากแคนาดาเม็กซิโกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าการเกษตรจากสหรัฐ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เกิดความกังวลต่อเศรษฐกิจสหรัฐ ภาคการผลิตชะลอตัวและเฟดอาจลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ กดดันดอลลาร์และพันธบัตร หนุนราคาทองคำขึ้นต่อ แนะนำจับตาการแถลงของทรัมป์ต่อสภาคองเกรสในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนของวันนี้นะคะ เปิดสถานะซื้อ หากราคาย่อตัวลงไม่หลุดแนวรับระดับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากราคาหลุดแนวรับดังกล่าว ชะลอการเปิดสถานะซื้อไปที่แนวรับช่วง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ สถานะซื้อตัดขาดทุน หากราคาปรับตัวลงหลุดแนวรับที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ใครที่กำลังวางแผนลงทุน อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารดีๆจาก YLG นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ